안녕하세요นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมยังไม่มีตัวละครใหม่เข้ามาเนาะเพราะว่าน้องพริวเพิ่งเข้ามาอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมตัวละครใหม่จะเข้ามาในอาทิตย์นี้ก็ยังไงยังไงอยู่ แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมเพราะว่าตัวละครเก่าที่กลับมาให้เราหาเนาะเป็นตัวละครที่บอกได้เลยว่า top tier สุดๆแล้วของเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมแทนที่ตัวละครตัวใหม่อย่างน้องพริวอ่ะจะเป็นตัวละครที่มาล้มแบบตัวละครเดือนเก่าๆใช่ไหมไม่ใช่นะครับผมตัวละครเก่าๆยังโหดกับน้องพริวเลยนะครับผมโดยเฉพาะสองตัวนี้เนาะยินดีต้อนรับนะครับผมน้องเดธกับน้องโคลนะครับผมกลับมาให้เราหาอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งตัวละครโหดๆนะครับผมมักจะมาพร้อมกับอีเวนท์ที่หายากๆนะครับผมแล้วก็อีเวนต์นี้ยากมากนะครับผมในการที่เราจะหาน้องตัวละครสามตัวนี้ได้นั้นนะครับผมเราต้องสะสมเนาะอ่าฮะดาว S นะครับผมดวงดาวดำ S เนาะทั้งหมดสิบใบนะครับผมแล้วดาว S หาได้จากการสะสมนะครับผมดาว A ที่เป็น A Max ด้วยนะครับผมโดยการเอา A มาอัพ A ให้ A นั้นเป็นเลเวลยี่สิบ เป๊ะอ่ายี่สิบนะครับผมแล้วก็เอามาแลกอ่าฮะ หนึ่ง max แลกหนึ่งใบนะครับผมซึ่งดาว A นั้นเราสามารถหาได้จาก แพ็คนี้นะครับผมโอ้โห นี่เป็นแพ็ครวมตัวละครทั้งหมด S กับ S บวกแล้วก็ Evo นะครับผมพร้อมกับสองอันที่เข้ามาเนาะก็คือดวงดาวนะครับผมดวงดาว S กับดวงดาว A ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะเปิดแพ็คนี้นะครับผมเราต้องสะสมอันนี้น่าจะได้มาจากของดองนะครับผมตั๋วดาวดำเนาะ A นะครับผมทั้งหมดหกใบหกใบก็เอามาแลกแพ็คสามนะครับผมถ้าเกิดว่ามีสองใบก็เอามาแลกแพ็คหนึ่ง ซึ่งยังมีอีกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่มีของดองเพื่อมาเปิดตั๋วตรงนี้นะครับผมเราสามารถซื้อแพ็คได้เลยนะครับผมในราคาเก้าร้อยเพชร โอ้โหลุงไม่เคยเห็นวิธีการทำอันไหนที่มันยากขนาดนี้มาก่อนโอ้ยแต่เวลาน้องสองตัวนี้อยู่ด้วยกันน่ะสวยดีเนาะเฮ้ย เอ๊ะลุงเคยมีปกตัวนี้ไปแล้วนี่ ใช่แล้วเราคงรู้ดีนะครับผมว่าตัวไหนสองตัวเนี้ย เออไม่ได้สิมันแล้วแต่ว่าใครจะถนัดตัวไหนอะเนาะแต่ถ้าให้ลุงเชียร์นะ ลุงเชียร์ให้เดทดีกว่านะครับผมเพราะว่าเดทเขา อืมลุงเอาเดทปล่อยบอทตลอดลุงไม่เคยเอาโคปล่อยบอทเพราะว่าเดทเดินผ่านศัตรูก็ตายแล้วแต่โคนี่มันต้องกดสร้างไงอ่า แต่โคล้มแรงนะ นั่นน่ะสินะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครล้มละลายทั้งหมดนะครับผมเซตนี้เนาะอืมถ้าเกิดว่าใครจะเอาโคไปเล่นสายวิกก็ได้นะครับผมก่อสร้างแลนด์มาร์คไวดีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเดทไปเล่นสายวิกนะครับผมก็ขอให้คิดดูหน่อยอ่ะเดทแดงนะครับผมมีความสามารถในการวาร์ปตอนเริ่ม turn ส่วนเดทฟ้านะครับผมมีความสามารถในการป้องกันการโจมตีนะครับผมเป็นรถถังดีๆนี่เองเนาะสองตัวนี้แตกต่างกันแค่นี้นะครับ แต่วิธีการหายากจริงยากมากยากสุดๆลุงไม่รู้ไงว่ามันจะ drop มากน้อยแค่ไหนแต่วิธีการหามันหลายขั้นน่ะก็คือเปิดขั้นนี้ก่อนแล้วมาเอาขั้นนี้มาอัพเป็นขั้นนี้แล้วก็เอามาแลกไปขั้นนี้อย่างเงี้ยตั้งสามขั้นเนี่ยเนาะอืมโอเคส่วน costume ของน้องนะครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนจากเข็มเป็นด้ายแล้วนะครับผมสะสมด้าย A นะครับผม Level Max เนาะก็แลกเป็นด้าย S ไปเลยนะครับผมแล้วสะสมด้าย S ทั้งหมดหกอันเนาะแล้วก็เอามาแลกเลยนะครับผมแล้วก็ที่พิเศษสุดๆเลยนั้นปกติแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าน้องมาเป็นอีเวนต์ตัวละครประจำเดือนนะครับผมการที่เราจะหา costume แบบดั้งเดิมของน้องอ่ะเราต้องเติมเราต้องเติมเงินเพื่อที่จะซื้อตั๋วมาแลกกับเป็นรูปลักษณ์เดิมใช่ไหมแต่นี้ไม่ต้องแล้วนะครับผมเขามีให้เลือกเลยเนาะอ่ะจะเลือกเป็นรูปลักษณ์เดิมก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นรูปลักษณ์ใหม่ก็ได้นะครับผมตามใจเราเลยโอเคนะถ้าเกิดว่าใครนะครับผมไม่ได้อยากได้ costume เนาะเราก็มีนะครับผมจี้ประจำตัวของแต่ละตัวให้หาอย่างเช่นโดรนอะไรโดรนชาร์จโล่นะครับผมเป็นโล่ทองด้วยเนาะอันเนี้ยก็จะเป็นจี้ fix ของน้องโครนะครับผมใช้ได้แค่โครเท่านั้นนะอันเนี้ยแล้วก็อันนี้เป็นแหวนป้ายสีใช่ไหมแล้วก็ยกเว้นค่าบันทางนะครับผมอันนี้ใช้ได้กับโครแล้วก็นาโอมินะครับผมสองตัวเนาะอย่างสุดท้ายเป็นหมัดนะครับผมหมัดแล้วก็มีป้ายสีด้วยนะครับผมใช้ได้กับน้องเดธแล้วก็น้องฮิลดานะครับผมสองตัวนี้เนาะก็เป็นตัวละครประจำเดือนนั่นแหละอืมประมาณนี้ก็แล้วกันอันนี้ความสามารถในการเอ่อเชื่อมการ์ดนางฟ้าเหรอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นอัญมณีเนาะเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็ยากก็ยากอยู่นะโอเคนะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่รีบเนาะก็สามารถรวมน้องได้นะครับผมโดยการใช้เพชรเอ้ยโดยการใช้การ์ดที่เรามีนะครับผมพร้อมกับทองเนาะในการอัพน้องอืมก็ถ้าเกิดว่าใครไม่รีบอะแต่อีเวนต์เนี้ยไม่น่านะถ้าเกิดว่าเราจะเปิดของดองอะแล้วหาตัวละครในแพ็กการ์ดเนี่ยมันก็มันคุ้มไหมมันมีตัวอีโวปะไม่มีเลยเหรอ เออ มันไม่คุ้มเนาะอีเวนต์เนี่ย ข้ามๆไปก่อนเถอะครับผม ตัวละครโหดแค่ไหนวิธีการหาโหดขนาดนี้ก็ลาก่อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกันและเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมไว้เจอกันใหม่เด้อ บูม